เอาตุ้มใหญ่ๆ เลือกขึ้น
ฮะ
ตุ้มใหญ่ๆ
นี่เด้
นี่
โอ้ เห็ดละโงกไข่ ปาด ไข่นี่พี่น้อง นี่ไข่เห็ดละโงก ตัวนี้เห็ดน้ำหมาก
คนหลาย
คนหลายในป่าเห็ด เห็ดเผาะ ตัวนี้เห็ดหน้าแหล่